ครับผมครับสวัสดีผมช่างหน้าครับพบกับช่างหน้าคือเก่าครับผมครับสวัสดีครับผม เดี๋ยว เคสต่อไปก็คือพัดลมมา14 นิ้วฮาตาลิ14 นิ้วนะครับเนาะเดี๋ยวผม มาเบิงนะครับเนาะแกนเกี่ยวกับเฟืองสายครับตัวนี้ตัวเครื่องนี่บ่เป็นหยังครับสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับเนาะ อันนี้เกี่ยวกับเฟืองสาย แกนเฟืองสายดึงขึ้นดึงลงบ่มีครับผมมีแต่กองเฟืองสายซื่อๆมันก็ใส่บ่ได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮ็ดจังไดเนาะ ผมก็งงคือกันนี่ เดี๋ยวผมจะมาหาแกนเฟืองสายใส่นะครับเนาะ หาแกนเฟืองสายใส่ว่ามันจะใส่ได้บ่ครับผมเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้พัดลมมันก็อยู่จังซี่ละมอนหายกว่าหยังกระโดดบัดนี้ เดี๋ยวเรามาหาแกนเฟืองสายหานี่ใส่นะครับเนาะว่าพัดลมจะใส่ได้หรือบ่ครับผมไปเข้าไปเบิ่งกันนะครับเนาะไป เดี๋ยวเราจะมาดูเดี๋ยวจะเปิดเบิ่ง จะเปิดดูว่ามันขาดอะไรมั่งในกล่องเฟืองสายกล่องนี้เดี๋ยวเราจะมาถอดก่อนนะครับเนาะ ถอดก่อนถอดก่อน ถอดแคปคาปาออกก่อนแป๊บเดียว วางน็อต โอ้ย ไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้อง ใส่อันนี้ใหม่นี่ครับเดี๋ยวเราจะใช้เฟือง ตัวนี้ใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยว จัดการใส่เลยนี่ ครับผม นี่ครับ ยัดลงไปเลยครับผม จะลองดูด้วยว่าใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยว มันใช่หรือนี่ เอาละบาดนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเรียบร้อยแล้วเราจะ มาปิดฝาอันนี้นะครับเนาะ เราจะมาปิดฝาอันนี้แล้วมาทดลองเบิ่ง เดี๋ยวขันน็อตก่อน เราก็จะมาลองดู เดี๋ยวครับผมหาน็อตก่อนแป๊บนึง ครับผมไปหาน็อตมาเสร็จเรียบร้อยก็มาขันดูบาดนี้ แล้วเราก็จะมาทดลองดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าน็อตนี้ได้มาก็น็อตยาวๆเลย ยาวก็ไม่เป็นไรเนาะน็อตสั้นไม่มี น็อตสั้นบ่มีให้พี่น้องเลย เอาละ บาทนี้ น็อตสั้นไม่มีก็เอา น็อตยาวไปก่อนก็ได้ครับบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเรามาทดลองเบิ่ง แม่นบ่ล่ะ เอา เดี๋ยวเราก็จะมาเสียบปลั๊กเปิดดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า นะครับเนาะฮึบเสียบปลั๊กเอาเปิดเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งหมุน สายเสยเลยครับ นั่น เป็นยังไง เห็นไหมหมุนครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาล็อกดูโอ้ได้การครับเอาสาย ได้ผลครับได้ผลได้ผลใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเราก็มาทำการประกอบ มาครับ ได้ผลครับผม เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน ก่อนจะ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าถอดปลั๊กทุกครั้งเด้อครับเด้อ สั่นบ่ได้ครับผม ผมขันลองเบิ่งครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาประกอบไว้คือเก่าครับผม นี่ เนาะจะลองเบิ่งบาดนี้ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมของเก่าเก็บเอาอยู่ในร้านของเก่าเขาอยู่ชลบุรีนะครับเนาะ เก็บเอา ไปเยี่ยม พี่เยี่ยมน้องไปเห็นก็เก็บเอาแล้วผมก็ได้ เพราะว่าเจ้าของเขาเป็น ช่างซ่อมพัดลมเนาะครับเนาะ เอาก็เอามาซ่อมก็ได้ของเก่าเราไม่ทิ้งครับผม ดีกว่าไปซื้อเขาครับซื้อเขาตัวหลายตังค์เลยครับ เอาละพอดึงได้ก็พอนะครับเนาะ เป็นอันว่าพัดลมผมจะสมบูรณ์แบบเลยครับเพื่อนๆนี่ ได้การบาดที่นี้ครับผม เดี๋ยวไปเสียบเบิ้งนะครับเนาะ เสียบปลั๊กจะลองดูอันนี้เครื่องนี้บ่ได้ซ่อมหยังครับมาใส่แต่ ตะแกรงหน้าตะแกรงหลัง ใบพัดนะครับเนาะแล้วก็กล่องเฟืองสายแค่นั้นเองครับผม ข้างในเพิ่นบ่เป็นหยังครับสมบูรณ์ทุกอย่างเอาเบอร์หนึ่ง นี่เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งนะครับนี่ อันนี้พัดลม5ตาลิ14นิ้วนะครับเนาะ ครับพัดลม5ตาลิ14นิ้ว ครับผมเบอร์2ใช้ได้เบอร์3ใช้ได้ เอาสายดูนั่นเห็นบ่เพื่อนๆแล้วนี่ก็ได้พัดลมมาใหม่ตัวหนึ่งนั่น ครับ อ้าวใช้ได้นะครับเนาะเอาล็อกดูดิล็อกสายดูใช้ได้ เป็นอันว่าใช้ได้เนาะครับเนาะเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนากรอบพระแน่เด้อครับผม คลิปนี้ครับผม
เปิดไมค์แล้ว
ก็บ่มีหยังมากมายเนาะครับเนาะ พัดลมเครื่องนี้ก็ซ่อมเฟืองสายใส่ ใบพัดใหม่หน้ากากหน้าหลังโอ้ใส่ตะแกรงหน้าหลังกับซ่อมเฟืองสายครับเนาะ ก็บ่มีหยังก็เสร็จแล้วครับผมไป ผมก็ ขอจบคลิปแค่ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะผมช่างนากรอบพระอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนากรอบพระเด้อครับผมครับผมสวัสดีครับ